นี่มัดลอกนะครับ ผมใช้ลอกตัวใหญ่นะครับ เชือกสำหรับ6 มิลนะครับ ลวดที่ใช้เป็นลวดสแตนเลสนะครับสแตนเลสนี่ 100% เลยนะครับนั่นนะครับ กิโลหนึ่ง400 กว่าบาทนะครับถ้าลวดธรรมดาจะอยู่ประมาณ80 บาทนะ นี่ผมใช้กิโลหนึ่ง400 บาท นะครับนี่เหล็กประปาเทนะครับจริงๆเป็นคาดน้ำเงินนะครับเนี่ย แต่มันจะอยู่ฝั่งนู้นครับเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับฝั่งนู้น ไม่ใช่คาดเหลืองไม่ใช่คาดแดงนะครับเป็นคาดน้ำเงินนะครับเนี่ยครับ นั่นน่ะ ประปาแท้นะครับ น่ะลวดสแตนเลสแท้นะครับ เนี่ย เป็นผ้าใบรีดนะครับดูจากเนี่ยจะเป็นรอยรีดอันนี้ด้านนอกอันนี้ด้านในนะครับเนี่ย นั่นแหละด้านในนี่ด้านนอก เป็นผ้าใบรีดนะครับไม่ได้เย็บนะครับ จะมีย้ำเฉพาะตรงนี้แล้วก็ตรงระบายนั่นแหละเขาเรียกว่าระบายครับ นั่นแหละสวยงามครับ คงทนถาวรสวยงามครับนี่เกรด A ครับ 3,600 บาท4 เมตรครึ่งคูณ2เกรด B 3,300 บาท เกรด C 3,000 บาทมี3เกรดครับ3ราคาผืนเดียวนะครับ มีทั้งหมด3ราคาอยากได้เกรดไหนมีให้หมดครับตัวนี้เกรดดีสุดครับ แพงกว่าสักหน่อยแต่เหล็กที่ได้ครับ เหล็กประปาคาดน้ำเงินหรือคาดเหลืองนะครับทั่วไปก็จะใช้เหลืองแหละแต่ช่วงนี้เหลืองมันไม่มา เนี่ยสังเกตไอ้ที่ตัดไปแล้วก็คาดน้ำเงินครับ ปกตินะครับจะเป็นเหล็กที่มันขึ้นสนิมนะครับแต่ตัวพวกนี้จะไม่ขึ้นเลยนะครับ